Hello, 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 how are you? Hello, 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 how are you? I'm good. I'm great. I'm wonderful. I'm good. I'm great. I'm wonderful. Hello, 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 how are you? Hello, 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 how are you? I'm tired. I'm hungry. I'm not so good. I'm tired. I'm hungry. I'm not so good. Hello, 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 how are you? Hello, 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 how are you? Hello, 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 how are you? Hello, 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 how are you?
Hello, my little children. Welcome to your mathematics class. It's me again, Teacher Pui. I hope you guys are very fine, and for me, I'm good. สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคน ยินดีต้อนรับสู่รายวิชา Mathematics มาพบกับ Teacher ปุ้ยอีกแล้วนะคะ Teacher หวังว่าทุกคนจะสบายดีกันนะคะสำหรับตัว Teacher แล้ว Teacher สบายดีค่ะ These are vocabularies for today. เหล่านี้คือคำศัพท์สำหรับวันนี้ค่ะ Arrange Arrange จัดเรียง Ascending Ascending เรียงลำดับขึ้น หรือจากน้อยไปมาก Descending Descending จากมากไปน้อย Next Next ถัดไป Sequence Sequence ลำดับ From From จาก Ordering Ordering การจัดลำดับ Smallest Smallest น้อยที่สุด หรือเล็กที่สุด Greatest Greatest มากที่สุด Biggest Biggest ใหญ่ที่สุด หรือมากที่สุด Wrong Wrong ผิด หรือพลาด Right Right ถูกต้อง List List รายการ Caterpillar Caterpillar หนอนผีเสื้อ Body Body ร่างกาย Arranging Arranging การจัด Today we are going to learn about ordering numbers. วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับการเรียงลำดับตัวเลขหรือจำนวนกันนะคะ Let's have a game first. มาเล่นเกมกันก่อนนะคะ Here I have five L O L dolls. ตรงนี้ teacher มีตุ๊กตา L O L อยู่ ห้า ตัวนะคะ I want you to arrange the L O L dolls from the smallest to the biggest. Teacher อยากให้เด็กๆช่วยจัดเรียงตุ๊กตา L O L เหล่านี้จากตัวที่เล็กที่สุดไปยังตัวที่ใหญ่ที่สุด Look at the pictures properly. ดูรูปภาพให้ดีนะคะ What do you think is the smallest one? เด็กๆคิดว่าตัวไหนเป็นตัวที่เล็กที่สุดคะ Yes, the second picture. That is number one. ใช่แล้วค่ะ ตัวที่อยู่ในรูปภาพที่สองเป็นตัวที่เล็กที่สุด จึงจัดอยู่ในหมายเลขหนึ่งนะคะ So we are gonna put it right there. ดังนั้นเราจะนำมันมาวางไว้ตรงนี้นะคะ What do you think is the second one? เด็กๆคิดว่าตุ๊กตาตัวไหนเล็กเป็นลำดับที่สองคะ Yes, the fifth picture is the second one. ใช่แล้วค่ะ ตุ๊กตาที่อยู่ในรูปภาพที่ห้าเล็กเป็นลำดับที่สอง What do you think is the next? เด็กๆคิดว่าตุ๊กตาตัวไหนจะอยู่ในลำดับถัดไปคะ Yes, it's the fourth. ใช่แล้วค่ะ ตุ๊กตาที่อยู่ในลำดับที่สี่ Well, the next is the first. อืม ในลำดับถัดไป คือตุ๊กตาที่อยู่ในลำดับที่หนึ่งนะคะ What do you think is the biggest one? เด็กๆคิดว่าตุ๊กตาตัวไหนใหญ่ที่สุดคะ Yes, right there, number three, in the middle. ใช่แล้วค่ะ ตัวที่อยู่ในหมายเลขที่สามตรงกลางนั่นเอง Now you look at the picture properly. It's already arranged from the smallest to the biggest. ทีนี้เด็กๆลองดูรูปภาพให้ดีๆอีกครั้งนะคะ ตุ๊กตา แอล โอ แอล ทั้งหมดของเรา ห้า ตัว ถูกจัดลำดับจากเล็กที่สุดไปหาใหญ่ที่สุดเรียบร้อยแล้ว So the arrangement is in ascending order. ดังนั้นเราเรียกการจัดลำดับนี้ว่า ascending. Okay, let's solve this one. โอเค เรามาลองทำข้อนี้กันนะคะ So arrange the birds from the biggest to the smallest. ดังนั้นเรามาจัดลำดับนกเหล่านี้จากตัวที่ใหญ่ที่สุดไปหาตัวที่เล็กที่สุดกันนะคะ What do you think is the biggest one? เด็กๆคิดว่านกตัวไหนใหญ่ที่สุดคะ Yes, it is number two. ใช่แล้วค่ะ นกที่อยู่ในหมายเลขที่สองนะคะ What do you think is the second one? เด็กๆคิดว่านกตัวไหนใหญ่เป็นลำดับที่สองคะ Yes, it is number five. ใช่แล้วค่ะ นกที่อยู่ในหมายเลขที่ห้านะคะ What do you think is the next? นักเรียนคิดว่านกตัวไหนใหญ่เป็นลำดับถัดไปคะ Yes, it is number one. ใช่แล้วค่ะ นกที่อยู่ในหมายเลขที่หนึ่งนะคะ So the next is number four. ดังนั้นนกที่อยู่ในลำดับถัดไปจะเป็นนกที่อยู่ในหมายเลขสี่นะคะ What do you think is the smallest? เด็กๆคิดว่านกตัวไหนเล็กที่สุดคะ Yes, obviously. Number three. ใช่แล้วค่ะ เห็นได้ชัดเลยนะคะว่าเป็นนกที่อยู่ในหมายเลขที่สาม That is the smallest one. นั่นคือนกที่ตัวที่เล็กที่สุดค่ะ Now you look at the picture properly. It's already arranged from the biggest to the smallest. ตอนนี้เด็กๆลองดูรูปภาพให้ดีๆอีกครั้งนะคะ นกของเราทั้งหมด ห้า ตัวถูกจัดลำดับจากตัวที่ใหญ่ที่สุดไปหาตัวที่เล็กที่สุดเรียบร้อยแล้ว So the arrangement is in descending order. ดังนั้นเราจะเรียกการจัดลำดับนี้ว่า descending. Do you know what does ascending mean? เด็กๆทราบไหมคะว่าคำว่า ascending หมายความว่าอะไร Look at the picture. ดูที่รูปภาพนะคะ Ascending is just like going up. Ascending เหมือนกับการเดินขึ้นบันได นั่นคือเราจะต้องเริ่มเดินจากชั้นที่อยู่ด้านล่างที่สุด ไปยังชั้นที่อยู่สูงกว่า Arranging numbers from the smallest to the greatest. นั่นคือ การจัดเรียงตัวเลขจากจำนวนที่น้อยที่สุดไปยังจำนวนที่มากที่สุด So what does descending mean? ดังนั้นคำว่า descending หมายความว่าอะไรคะ Look at the picture again. ดูที่รูปภาพอีกครั้งนะคะ Descending is just like going down. คำว่า descending ก็เหมือนกับการเดินลงบันได นั่นคือเราจะเริ่มเดินจากชั้นบนลงมายังชั้นล่าง Arranging numbers from the greatest to the smallest คือการจัดเรียงตัวเลขจากจำนวนที่มากที่สุดไปยังจำนวนที่น้อยที่สุด Now, let's arrange the numbers in ascending order. ตอนนี้เรามาลองจัดเรียงตัวเลขเหล่านี้ให้อยู่ในลำดับจากน้อยไปหามากกันก่อนนะคะ It's the same thing again, from the smallest to the biggest. เหมือนเดิมเลยค่ะ จากน้อยที่สุดไปหามากที่สุด Here we have five sets of number. เรามีตัวเลขทั้งหมด ห้า ชุดนะคะ What do you think it will come first? เด็กๆคิดว่าจำนวนใดจะมาอยู่ในลำดับที่หนึ่งกันคะ Yes, alright. Five hundred and twelve is the smallest. ถูกต้องแล้วค่ะ จำนวน ห้าร้อยสิบสอง เป็นตัวเลขที่มีค่าน้อยที่สุดนะคะ Let's go to the next number. ไปยังตัวเลขที่อยู่ในลำดับถัดไปกันเลยนะคะ It is five hundred and forty-one. นั่นก็คือจำนวน ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด And the next is four thousand five hundred and two. ในลำดับถัดไปนะคะจะเป็นจำนวน สี่พันห้าร้อยสอง The next is four thousand five hundred and twelve. ตัวเลขที่อยู่ในลำดับถัดไปนะคะจะเป็นจำนวน สี่พันห้าร้อยสิบสอง And the last one is five thousand four hundred and twelve. และตัวเลขที่อยู่ในลำดับสุดท้ายนะคะจะเป็นจำนวน ห้าพันสี่ร้อยสิบสอง So this is the greatest number. ดังนั้นนี่จะเป็นจำนวนที่มีค่ามากที่สุดค่ะ Arrange the numbers in descending order. มาจัดเรียงจำนวนเหล่านี้ให้อยู่ในลำดับจากมากไปหาน้อยกันนะคะ The same thing again, from the greatest to the smallest. เหมือนเดิมเลยค่ะ จากมากที่สุดไปหาน้อยที่สุด What do you think it will come first? เด็กๆคิดว่าจำนวนใดจะมาก่อนเป็นลำดับแรกคะ Alright, nine thousand eight hundred and five is the greatest. ถูกต้องแล้วค่ะ จำนวน เก้าพันแปดร้อยห้า เป็นจำนวนที่มีค่ามากที่สุดนะคะ And the next is eight thousand nine hundred and two. ในลำดับถัดมานะคะจะเป็นจำนวน แปดพันเก้าร้อยสอง And the third is eight thousand and fifty-nine. และในลำดับที่สามนะคะจะเป็นจำนวน แปดพันห้าสิบเก้า The next is eight hundred and fifty-nine. ในลำดับถัดไปนะคะจะเป็นจำนวน แปดร้อยห้าสิบเก้า And the last one is eight hundred and five. และในลำดับสุดท้ายนะคะจะเป็นจำนวน แปดร้อยห้า So this is the smallest number. ดังนั้นนี่คือจำนวนที่มีค่าน้อยที่สุดนะคะ Let's do it together. มาลองทำไปพร้อมๆกันนะคะ We have already learned about ascending and descending order. I hope that is very clear. เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับ ascending และ descending ไปแล้วนะคะ ดังนั้น teacher หวังว่าเด็กๆจะเข้าใจ So let's help the caterpillar find its body by arranging these numbers in ascending order. ดังนั้นเรามาช่วยเจ้าหนอนผีเสื้อค้นหาลำตัวของมันโดยการเรียงลำดับจำนวนเหล่านี้ให้อยู่ในลำดับจากน้อยไปหามากกันเถอะ These are parts of its body. เหล่านี้คือชิ้นส่วนของลำตัวของเจ้าหนอน Okay, we have five sets of numbers. เรามีตัวเลขทั้งหมด ห้า ชุดนะคะ The easiest one, of course. The color pink is the smallest. จำนวนที่ง่ายที่สุดแน่นอนเลยนะคะ คือสีชมพู ซึ่งเป็นจำนวนที่น้อยที่สุด And the next color is yellow. So the next one is one thousand two hundred and three. สีที่อยู่ในลำดับถัดไปนะคะ จะเป็นสีเหลืองนั่นก็คือจำนวน หนึ่งพันสองร้อยสาม The next is blue. So it is two thousand and thirteen.
สีที่อยู่ในลำดับถัดไปนะคะ จะเป็นสีฟ้า นั่นก็คือจำนวน สองพันสิบสาม The next color is purple. That is twenty thousand one hundred twenty-three. สีที่อยู่ในลำดับถัดไปนะคะ ก็คือสีม่วงนั่นคือจำนวน สองหมื่นหนึ่งร้อยยี่สิบสาม And the last color is orange. That is twelve thousand two hundred three. และสีที่อยู่ในลำดับสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือสีส้ม คือจำนวน หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยสาม นั่นเองค่ะ Let's help the caterpillar find its body again by arranging this number in descending order. เรามาช่วยเจ้าหนอนผีเสื้อค้นหาลำตัวของมันอีกครั้งนะคะ โดยการเรียงลำดับจำนวนเหล่านี้ให้อยู่ในลำดับจากมากไปหาน้อยกันเถอะ These are parts of its body. เหล่านี้คือชิ้นส่วนของลำตัวเจ้าหนอนนะคะ Here we have five sets of numbers. ตอนนี้นะคะ เรามีตัวเลขทั้งหมด ห้า ชุดอยู่ตรงนี้ What do you think it will come first? เด็กๆคิดว่าจำนวนไหนจะมาอยู่ในลำดับที่หนึ่งกันคะ Right on. It's pink. ถูกต้องแล้วค่ะ สีชมพูจะมาอยู่เป็นลำดับแรกนะคะ So eighty thousand one hundred is the greatest number. ดังนั้นจำนวน แปดหมื่นหนึ่งร้อย เป็นจำนวนที่มีค่ามากที่สุดค่ะ The next color is yellow. That is eighty thousand and nine. สีที่มาอยู่ในลำดับถัดไปนะคะ ก็คือสีเหลือง นั่นคือจำนวน แปดหมื่นเก้าพัน ค่ะ The middle color is blue. สีที่อยู่ตรงกลางก็คือสีฟ้า That is seventy-nine thousand five hundred sixty-nine. นั่นก็คือจำนวน เจ็ดหมื่นเก้าพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ And the fourth color is green. และสีที่อยู่ในลำดับที่สี่นะคะ นั่นก็คือสีเขียว That is seventy-eight thousand eight hundred fifty-six. นั่นก็คือจำนวน เจ็ดหมื่นแปดพันแปดร้อยห้าสิบหก ค่ะ And the last color is purple. และสีที่อยู่ในลำดับสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือสีม่วง That is seventy-seven thousand eight hundred fifty-six. นั่นก็คือ เจ็ดหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบหก ค่ะ So this is the smallest number. ดังนั้นนี่คือจำนวนที่มีค่าน้อยที่สุดค่ะ It's time to do homework. ถึงเวลาทำการบ้านแล้วค่ะ Exercise I. Arrange the numbers in ascending order. แบบฝึกหัด I ให้นักเรียนเรียงลำดับจำนวนต่อไปนี้ให้อยู่ในรูปแบบจากน้อยไปมาก Exercise J. Arrange the numbers in descending order. แบบฝึกหัด J ให้เด็กๆเรียงจำนวนต่อไปนี้ให้อยู่ในรูปแบบจากมากไปหาน้อย It's time to say goodbye again. Thanks for watching. ถึงเวลาบอกลากันอีกแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชม See you again next time. Goodbye.